โซเฟียหญิงสาวชาวอเมริกันเชื้อสายผู้วัย 25 ปีอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆใจกลางมหานครนิวยอร์ก เธอทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศให้กับบริษัทแห่งหนึ่งในแมนฮัตตันชีวิตของเธอดำเนินไปอย่างเรียบง่าย และซ้ำซากจำเจในแต่ละวันโซเฟียเป็นคนขยันขันแข็งมุ่งมั่นและอดทน เธอทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูตัวเอง และส่งเงินช่วยเหลือซูซาน ผู้เป็นแม่ที่อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ นอกมหานครนิวยอร์ก โซเฟียเป็นคนจิตใจดีอ่อนโยน และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เธอมักจะช่วยเหลือคนรอบข้างอยู่เสมอ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเอาความเรียบง่าย และความจริงใจของเธอทำให้ใครๆต่างก็หลั่งรัก และอยากอยู่ใกล้แม้ว่าภายนอกเธออาจดูเป็นคนธรรมดาธรรมดาแต่ภายในจิตใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความเข้มแข็ง และความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ในชีวิตโซเฟียมีความฝันที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เธอใฝ่ฝันที่จะมีบ้านที่อบอุ่น และปลอดภัยให้กับซูซาน และตัวเธอเองโซเฟียได้พบกับอีธานชายหนุ่มนักดนตรีเปิดหมวก ที่เล่นดนตรีอยู่แถวไทม์สแควร์อีธานมีอายุ 27 ปีเขาเป็นคนมีเสน่ห์น่าหลงใหล และมีพรสวรรค์ทางดนตรีเป็นอย่างมาก การแสดงดนตรีข้างถนนของเขาดึงดูดผู้คนมากมายให้มาชม และเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงอันไพเราะของเขา อีธานเป็นคนรักอิสระใช้ชีวิตแบบไร้กังวล และไม่ชอบผูกมัดกับอะไรนาน ฮ่าฮ่า เขามักจะเปลี่ยนงานอยู่บ่อยๆ เพราะเบื่อกับการทำงานที่ซ้ำซากจำเจแม้ว่าอีธานจะดูเป็นคนไม่มีแก่นสารแต่ลึกๆแล้ว เขาก็มีความฝันที่อยากจะเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงเขาอยากจะมีวงดนตรีเป็นของตัวเอง และออกอัลบั้มเพลงที่ประสบความสำเร็จ แต่ความฝันนั้นก็ดูเหมือนจะห่างไกลออกไปทุกที เพราะความเกียจคร้าน และความไม่เอาจริงเอาจังของเขาโซเฟียตกหลุมรักอีธานตั้งแต่แรกพบ เธอประทับใจในความสามารถทางดนตรี และความร่าเริงสดใสของเขาอีธานเองก็รู้สึกดีกับโซเฟียเช่นกันเขาชอบความเรียบง่ายจริงใจ และจิตใจที่ดีงามของเธอทั้งสองเริ่มคบหาดูใจกัน ความสัมพันธ์ของงอทั้งคู่ดำเนินไปอย่างราบรื่น ในช่วงแรกทั้งสองต่างเติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย ให้แก่กันโซเฟียได้สัมผัสกับความสนุกสนานตื่นเต้น และอิสระที่เธอไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนอีธานได้เรียนรู้ถึงความรักความห่วงใย และความอบอุ่นที่เขาไม่เคยได้รับจากใครทั้งสองใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พวกเขาไปดูหนังฟังเพลงเดินเล่นในสวนสาธารณะ และทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันมากมายอีธานมัก จะเล่นดนตรีให้โซเฟียฟังอยู่เสมอเสียงเพลงของเขาทำให้โซเฟียมีความสุขและผ่อนคลายจากความเครียด ในแต่ละวันโซเฟียเองก็คอยดูแลเอาใจใส่อีธานเป็นอย่างดีเธอทำอาหารอร่อยๆให้เขาทาน ซักเสื้อผ้าและดูแลเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเขาอีธานรู้สึก ประทับใจในความเอาใจใส่ของโซเฟียเป็นอย่างมากเขาไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนที่ดูแลเขาดีขนาดนี้มาก่อนทั้งสองต่างก็คิดว่าพวกเขาคือคนที่ใช่สำหรับกันและกัน และวาดฝันถึงอนาคตที่สวยงามร่วมกันโซเฟียและอีธานคบกันได้ประมาณ1 ปี ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปความสัมพันธ์ เริ่มสั่นคลอนอีธาน เริ่มแสดงออกถึงความไม่เอาถ่านอย่างชัดเจนมากขึ้น เขาเริ่มขี้เกียจไม่ค่อยหางานทำและใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นดนตรีสูบบุหรี่ดื่มเหล้าสังสรรค์กับเพื่อนฝูง และเที่ยวเตร่ไปวันๆ โดยไม่สนใจอนาคต โซเฟียต้าองแบกรับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ ในชีวิตประจำวันของทั้งสองคน เพียงลำพังเธอทำงานหนักมากขึ้น เพื่อหาเงินมาจ่ายค่าเช่าห้องค่าอาหารและค่าใช้จ่ายอื่นๆ อีธานไม่เคยช่วยแบ่งเบาภาระของเธอเลยแม้แต่น้อย เขามักจะอ้างว่าตัวเองกำลังยุ่งอยู่กับการแต่งเพลง และซ้อมดนตรี โซเฟียรู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้กับพฤติกรรมของอีธานเป็นอย่างมาก เธอพยายามพูดคุยกับเขาหลายครั้งเพื่อขอให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ก็ไร้ผลอีธานไม่เคยฟังและยังคงใช้ชีวิตแบบเดิมๆต่อไปโซเฟียเริ่มสงสัยว่าอีธานรักเธอบ้างหรือเปล่า หรือคบกับเธอเพราะหวังผลประโยชน์ เพราะเขาไม่ต้องดิ้นรนอะไรสบายไปวันๆ โดยมีเธอคอยดูแลในขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างโซเฟียและอีธานกำลังย่ำแย่อีธานได้แนะนำให้โซเฟียรู้จักกับแมรี่สมิธแม่ของเขาแมรี่เป็นหญิงม่ายวัย 60 ปี เธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ในย่านควีน แมรี่เป็นคนใจดีอ่อนโยน และมีเมตตาเธอมักจะยิ้มแย้มแจ่มใส และมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอแมรี่รัก และเอ็นดูโซเฟียเหมือนลูกสาวแท้ๆของตัวเอง เธอคอยให้กำลังใจและคำปรึกษาที่ดีแก่โซเฟียอยู่เสมอโซเฟียเองก็รู้สึกผูกพันกับแมรี่เป็นอย่างมาก เธอรู้สึกอบอุ่น และปลอดภัยเมื่อได้อยู่ใกล้ๆแมรี่ ความสัมพันธ์ระหว่างโซเฟียและแมรี่แน่นแฟ้นขึ้น เรื่อยๆ พวกเธอมักจะใช้เวลาว่างอยู่ด้วยกันพูดคุยกันเรื่องต่างๆ และทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน เช่นทำอาหารดูหนัง และเดินเล่นในสวนสาธารณะแมรี่คอยสอนโซเฟียทำอาหารอเมริกันแบบดั้งเดิมหลายเมนู โซเฟียเองก็สอนแมรี่ถักโครเชต์ซึ่งเป็นงานอดิเรกที่เธอชอบทำแมรี่รู้สึกขอบคุณโซเฟียเป็นอย่างมาก ที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเธอ หลังจากที่สามีเสียชีวิตไปเธอก็รู้สึกเหงา และโดดเดี่ยวมา โดยตลอดการได้รู้จักกับโซเฟียทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้น โซเฟียเองก็รู้สึกขอบคุณแมรี่เช่นกันที่คอยอยู่เคียงข้าง และให้กำลังใจเธอแมรี่เปรียบเสมือนแม่คนที่สองของโซเฟียเธอคอยปลอบโยน และให้คำแนะนำดี ฮ่าฮ่าแก่โซเฟียเสมอโซเฟียสามารถระบายความในใจและความทุกข์ต่างๆ ให้แมรี่ฟังได้ โดยไม่ต้องกังวลอะไร แมรี่รับฟังเธออย่างตั้งใจ และเข้าใจและมักจะมีคำพูดดีๆมาปลอบใจเธอเสมอโซเฟียรู้สึกโชคดีมาก ที่ได้รู้จักกับแมรี่เธอรู้สึกว่าแมรี่คือของขวัญล้ำค่าที่พระเจ้าประทานมาให้เธอความสัมพันธ์ระหว่างโซเฟียและแมรี่เป็นความสัมพันธ์ที่สวยงามและอบอุ่น ทั้งสองต่างเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายให้แก่กันและกันโซเฟียได้รับความรักความห่วงใยและความอบอุ่น จากแมรี่ในขณะที่แมรี่ได้รับความสดใสร่าเริง และความมีชีวิตชีวาจากโซเฟียทั้งสองต่างก็มีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันและหวังว่าความสัมพันธ์อันดีนี้จะคงอยู่ตลอดไป ถึงแม้ว่าโซเฟียจะมีความสุขที่ได้อยู่กับแมรี่แต่เธอก็ยังคงรู้สึกกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับอีธาน โซเฟียรู้ดีว่าอีธานไม่มีทางเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เธอจึงตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์กับเขาโซเฟียเก็บข้าวของของเธอและย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ เธอขอความช่วยเหลือจากโอลิเวียเพื่อนร่วมงานที่สนิทกันโอลิเวียเป็นหญิงสาวชาวอเมริกันวัย 28 ปีเธอเป็นคนร่าเริงสดใส และมองโลกในแง่ดีโอลิเวียคอยให้กำลังใจและช่วยเหลือโซเฟียอยู่เสมอ โซเฟียรู้สึกขอบคุณโอลิเวียเป็นอย่างมากที่คอยอยู่เคียงข้างเธอในยามที่เธอทุกข์ใจ โอลิเวียคอยปลอบโยน และให้คำแนะนำดีๆแก่โซเฟียเธอบอกโซเฟียว่าเธอคิดถูกแล้วที่เลิกกับอีธานเพราะอีธานเป็นคนไม่เอาถ่าน และไม่มีอนาคตโซเฟียรู้สึกโล่งใจที่ได้ยินเช่นนั้น เธอรู้สึกว่าตัวเองได้ตัดสินใจถูกแล้วที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนั้น หลังจากเลิกกับอีธานโซเฟียก็ตั้งใจทำงานและเก็บเงินอย่างขยันขันแข็งเธอทำงานหนักมากขึ้น และหารายได้เสริมจากการขายของออนไลน์โซเฟียมีความฝันที่อยากจะเปิดร้านขายเสื้อผ้าเป็นของตัวเอง เธอจึงพยายามเก็บเงินให้ได้มากที่สุด เพื่อทำตามความฝัน วันหนึ่งขณะที่โซเฟียกำลังเดินข้ามถนนเพื่อกลับบ้าน หลังจากเลิกงานเธอถูกรถยนต์คันหนึ่งพุ่งชนอย่างแรงโซเฟียล้มลงกระแทกพื้นอย่างรุนแรงจนหมดสติไป ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ต่างตกใจ และรีบเข้ามาช่วยเหลือคนขับรถคันที่ชนโซเฟียคือจอห์นมิลเลอร์ จอห์นเป็นนักธุรกิจหนุ่มวัย 35 ปีเขาเป็นคนเก่งฉลาดและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างมาก จอห์นรู้สึกตกใจและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก เขารีบลงจากรถมาดูอาการของโซเฟีย และเรียกรถพยาบาลทันทีโซเฟียถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสกระดูกซี่โครงหักแขนหักและขาหักหลายแห่งแพทย์ ต้องทำการผ่าตัดฉุกเฉิน เพื่อช่วยชีวิตเธอ หลังจากผ่าตัดโซเฟียก็ยังคงนอน ไม่ได้สติอยู่ในห้อง ICU จอห์นรู้สึกผิด และเป็นกังวลเกี่ยวกับอาการของโซเฟียเป็นอย่างมาก เขารู้สึกว่าเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้โซเฟียต้องเจ็บปวดและทรมานเช่นนี้จอห์นจึงคอยมาเยี่ยมโซเฟียที่โรงพยาบาลทุกวันเขาซื้อดอกไม้และของเยี่ยมมาให้เธอ และคอยถามไถ่อาการของเธอจากแพทย์และพยาบาลอยู่เสมอจอห์นพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อชดเชยความผิดของเขา เขาจ้างพยาบาลพิเศษมาดูแลโซเฟียตลอด 24 ชั่วโมงและออกค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด ให้กับเธอจอห์นรู้สึกละอายใจที่ตัวเองเป็นสาเหตุให้โซเฟียต้องตกอยู่ในสภาพนี้เขาจึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือเธอให้ดีที่สุด หลังจากนอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลได้ประมาณ1 เดือน อาการของโซเฟียก็เริ่มดีขึ้นเธอรู้สึกตัวและสามารถพูดคุยได้บ้างแล้ว แต่เธอก็ยังคงต้องนอนพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลอีกระยะหนึ่งจอห์นยังคงมาเยี่ยมโซเฟียที่โรงพยาบาลทุกวันเขาคอยอยู่เป็นเพื่อนพูดคุย และให้กำลังใจเธอโซเฟียรู้สึกซาบซึ้งใจในความมีน้ำใจของจอห์นเป็นอย่างมาก เธอรู้สึกขอบคุณเขาที่คอยดูแลเอาใจใส่เธอเป็นอย่างดีจอห์นเองก็รู้สึกดีใจที่อาการของโซเฟียดีขึ้น เขาหวังว่าเธอจะหายดีและกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ในเร็ววันระหว่างที่พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลโซเฟียได้มีโอกาสพูดคุยกับจอห์นมากขึ้น เธอได้เรียนรู้เรื่องราวชีวิตของเขาจอห์นเล่าให้โซเฟียฟังว่า เขาเป็นเจ้าของบริษัทเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง ในนิวยอร์กเขาทำงานหนักมาโดยตลอดจนประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยแต่เขาก็ต้องแลกมาด้วยการไม่มีเวลาให้กับครอบครัวและคนที่เขารัก จอห์นหย่าร้างกับภรรยาและไม่ค่อยได้เจอลูกๆของเขาจอห์นรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวเขาจึงทุ่มเทเวลาทั้งหมด ให้กับการทำงานแต่ลึกๆแล้วเขาก็โหยหาความรักและความอบอุ่นโซเฟียรู้สึกเห็นใจจอห์นเธอเข้าใจดีว่าการทำงานหนักเพื่อประสบความสำเร็จนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่การมีครอบครัวและคนที่รักก็สำคัญไม่แพ้กันโซเฟียเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้จอห์นฟังบ้าง เธอเล่าถึงความฝันที่อยากจะมีร้านขายเสื้อผ้าเป็นของตัวเอง และการที่เธอต้องเลิกกับอีธาน เพราะเขาเป็นคนไม่เอาถ่านจอนรู้สึกประทับใจในความเข้มแข็งและมุ่งมั่นของโซเฟีย เขาชื่นชมที่เธอไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาและยังคงต่อสู้เพื่อความฝันของตัวเองจอนอยากจะช่วยเหลือโซเฟียให้หายดีและกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเขาจึงเสนอตัวที่จะดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมด ในการรักษาพยาบาลและค่าทำกายภาพบำบัดให้กับเธอ โซเฟียรู้สึกซาบซึ้งใจในความมีน้ำใจของจอห์นเป็นอย่างมาก แต่เธอก็ปฏิเสธที่จะรับความช่วยเหลือจากเขาโซเฟียเกรงใจจอห์นและไม่อยากเป็นภาระให้กับเขาจอห์นรู้สึกผิดหวังที่โซเฟียปฏิเสธความช่วยเหลือของเขาแต่เขาก็เข้าใจดีว่าเธอเป็นคนสูง และไม่อยากพึ่งพาใคร จอห์นจึงเปลี่ยนวิธีใหม่ เขาเสนอที่จะให้โซเฟียทำงานที่บริษัทของเขาแทน เพื่อเป็นการชดเชยสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไป โซเฟียรู้สึกประหลาดใจกับข้อเสนอของจอห์นเธอไม่คิดว่าเขาจะใจดีกับเธอขนาดนี้โซเฟียลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่สุดท้ายเธอก็ตอบตกลง เพราะเธอเองก็ต้องการงานทำอยู่พอดี หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลโซเฟียก็ย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของแมรี่ตามคำชวนของแมรี่แมรี่ต้องการให้โซเฟียมาอยู่เป็นเพื่อนและช่วยดูแลเธอด้วยโซเฟียรู้สึกขอบคุณแมรี่เป็นอย่างมากที่เมตตาและเอ็นดูเธอเหมือนลูกสาวแท้ๆ โซเฟียเริ่มต้นทำงานที่บริษัทของจอห์นในตำแหน่งผู้ช่วยฝ่ายออกแบบเธอตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่และเรียนรู้งานใหม่ๆ อยู่เสมอโซเฟียได้นำความรู้และประสบการณ์ที่เธอเคยเรียนรู้จากการออกแบบเสื้อผ้ามาประยุกต์ใช้กับการทำงานในครั้งนี้ เธอได้ร่วมงานกับทีมนักออกแบบที่มีความสามารถและสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมามากมาย โซเฟียรู้สึกมีความสุขและภาคภูมิใจที่ได้ทำงานที่นี่ เธอรู้สึกว่าจอห์นได้ให้โอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตแก่เธอโซเฟียตั้งใจทำงานอย่างหนัก เธอต้องการพิสูจน์ให้จอห์นเห็นว่าเธอเป็นคนที่มีความสามารถและคู่ควรกับโอกาสที่เขาได้มอบให้หลังจากที่โซเฟียหายจากอาการบาดเจ็บ และกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้ว เธอก็ยังคงติดต่อกับแมรี่และไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ โซเฟียรู้สึกผูกพันกับแมรี่เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเธอรักและเคารพแมรี่เหมือนแม่แท้ๆของตัวเอง โซเฟียรู้สึกขอบคุณแมรี่ที่คอยดูแลเอาใจใส่เธอเป็นอย่างดีในช่วงเวลาที่เธอเจ็บป่วยและยากลำบากแมรี่เองก็รู้สึกดีใจที่ได้รู้จักกับโซเฟีย เธอรู้สึกว่าโซเฟียเป็นคนดีจิตใจดีและมีความกตัญญูรู้คุณแมรี่รัก และเอ็นดูโซเฟียเหมือนลูกสาวแท้ๆของตัวเองเธอมักจะชวนโซเฟียไปทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เช่นไปดูหนังฟังเพลงเดินเล่นในสวนสาธารณะและทำอาหารกินกัน ทั้งสองมีความสุขที่ได้ใช้เวลาร่วมกันและต่างก็เติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย ให้แก่กันและกัน โซเฟียรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย เมื่อได้อยู่ใกล้ๆแมรี่เธอรู้สึกว่าแมรี่คือครอบครัวที่แท้จริงของเธอในขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างโซเฟียและแมรี่กำลังดำเนินไปอย่างราบรื่น อีธานก็กลับเข้ามาในชีวิตของโซเฟียอีกครั้งอีธานรู้ข่าวว่าโซเฟียประสบอุบัติเหตุ และต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เขารู้สึกเป็นห่วงและอยากจะไปเยี่ยมเธอแต่เขาก็ไม่กล้าพอที่จะไปเผชิญหน้ากับเธอเพราะเขารู้ดีว่า เขาได้ทำผิดต่อเธอไว้มาก หลังจากที่โซเฟียออกจากโรงพยาบาลและก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วอีธานก็พยายามติดต่อเธอเขาส่งข้อความและโทรหาเธอหลายครั้งแต่โซเฟียไม่เคยตอบกลับในที่สุดอีธานก็ตัดสินใจไปหาโซเฟียที่อพาร์ตเมนต์ของแมรี่ อีธานเคาะประตูห้องและรอคอยอย่างใจจ่อโซเฟียเปิดประตูออกมาและตกใจ ที่เห็นอีธานยืนอยู่หน้าห้องอีธานกล่าวขอโทษโซเฟียสำหรับสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปเขายอมรับว่าเขาเป็นคนไม่เอาถ่านและเห็นแก่ตัว เขาขอโอกาสโซเฟียอีกครั้งและสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นโซเฟียยืนนิ่งและฟังอีธานพูดโดยไม่พูดอะไรสักคำเธอรู้สึกสับสนและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเธอไม่แน่ใจว่าอีธานรู้สึกผิดจริงๆหรือแค่เสแสร้งแกล้งทำ โซเฟียจึงตัดสินใจปฏิเสธคำขอโทษของอีธานและบอกเขาไปว่าเธอไม่ต้องการพบเจอเขาอีกต่อไปอีธานรู้สึกเสียใจและผิดหวังกับคำตอบของโซเฟียแต่เขาก็ยอมรับการตัดสินใจของเธอ และเดินจากไปอย่างเงียบๆหลังจากที่อีธานจากไปแล้วโซเฟียก็รู้สึกโล่งใจที่ได้พูดความในใจออกไปเธอรู้สึกว่าเธอได้ตัดสินใจถูกแล้วที่ไม่กลับไปคบกับอีธานอีกโซเฟียรู้ดีว่าอีธานไม่มีทางเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ และเธอก็ไม่อยากเสียเวลากับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของเธออีกต่อไป โซเฟียหันกลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองและงานที่เธอรัก เธอตั้งใจทำงานอย่างหนักและเก็บเงินเพื่อทำตามความฝัน ที่อยากจะเปิดร้านขายเสื้อผ้าเป็นของตัวเอง โซเฟียได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้น ต้องเกิดจากความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจและการให้อภัยซึ่งกันและกัน โซเฟียยังได้เรียนรู้ว่าการมีครอบครัวและเพื่อนที่ดีนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตหลังจากที่โซเฟียทำงานที่บริษัทของจอห์นได้ประมาณ1 ปี เธอก็สามารถเก็บเงินได้มากพอที่จะเปิดร้านขายเสื้อผ้าเป็นของตัวเองโซเฟียรู้สึกดีใจและภาคภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างมากที่สามารถทำตามความฝันได้สำเร็จจอห์นรู้สึกยินดีกับโซเฟียด้วยเขาภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือให้เธอประสบความสำเร็จ จอห์นมอบของขวัญพิเศษให้กับโซเฟียเพื่อเป็นการแสดงความยินดีของขวัญชิ้นนั้นคืออพาร์ตเมนต์หรูใจกลางมหานครนิวยอร์กโซเฟียรู้สึกตกใจและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากที่จอห์นทำเพื่อเธอถึงขนาดนี้ เธอขอบคุณจอห์นสำหรับความเมตตาและความช่วยเหลือทั้งหมดที่เขามีให้กับเธอตลอดมาจอห์นยิ้มและบอกโซเฟียว่าเธอคู่ควรกับสิ่งดีๆเหล่านี้แล้วโซเฟียย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรูที่จอห์นมอบให้ เธอตกแต่งห้องด้วยเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งที่สวยงามโซเฟียมีความสุขมากที่ได้อยู่ในบ้านใหม่ของเธอเธอรู้สึกขอบคุณจอห์นจากใจจริงที่ทำให้เธอมีชีวิตที่ดีขึ้นโซเฟียเชิญจอห์นมาทานอาหารเย็นที่อพาร์ตเมนต์ของเธอเพื่อเป็นการขอบคุณ ทั้งสองใช้เวลาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆโซเฟียรู้สึกประทับใจในตัวจอห์นมากขึ้นเรื่อยๆเธอชื่นชมที่เขาเป็นคนเก่ง ฉลาด และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนที่มีจิตใจดีอ่อนโยน และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น จอห์นเองก็รู้สึกประทับใจในตัวโซเฟียเช่นกันเขาชื่นชมที่เธอเป็นคนเข้มแข็งอดทน และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา จอห์นรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่กับโซเฟียเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนมาก่อน หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จจอห์นก็ขอตัวกลับบ้านโซเฟียเดินไปส่งจอห์นที่หน้าประตูห้อง ทั้งสองยืนสบตากันครู่หนึ่ง บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบสงัด แต่แฝงไปด้วยความรู้สึกพิเศษ บางอย่างจอห์นค่อยๆโน้มตัวลงมาจูบโซเฟียอย่างแผ่วเบาโซเฟียรู้สึกตกใจกับการกระทำของจอห์นแต่เธอก็ไม่ได้ขัดขืน เธอหลับตาลงและปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งไปกับสัมผัสอันอ่อนโยนของเขาจูบนั้น ช่างหอมหวานและยาวนานทั้งสองต่างก็รู้สึกถึงความรักและความผูกพันที่มีต่อกันหลังจากที่จูบกันเสร็จ จอห์นก็ยิ้มให้โซเฟียและกล่าวลาเธอ โซเฟียยืนมองตาม หลังจอห์นจนกระทั่งเขาเดินลับสายตาไปเธอยกมือขึ้น แตะริมฝีปากของตัวเองเบาๆและยิ้มออกมาอย่างมีความสุขโซเฟียรู้ดีว่าเธอได้ตกหลุมรักจอห์นเข้าให้แล้ว หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นความสัมพันธ์ระหว่างจอห์นและโซเฟียก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็วทั้งสองเริ่มออกเดทกันและใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นจอห์นพาโซเฟียไปทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารหรูดูหนังฟังเพลง และเดินเล่นในสวนสาย่ำสวนสาธารณะทั้งสองต่างก็รู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันจอห์นรู้สึกว่าโซเฟียคือผู้หญิงที่เขารักและอยากใช้ชีวิตร่วมกันไปตลอดชีวิตโซเฟียเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันเธอรู้สึกว่าจอห์นคือผู้ชายที่สมบูรณ์แบบสำหรับเธอ เขาเป็นคนเก่งฉลาดจิตใจดีและรักเธออย่างจริงใจทั้งสองต่างก็เติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย ให้แก่กันและกันจอห์นและโซเฟียคบกันได้ประมาณ1 ปี ทั้งสองก็ตัดสินใจแต่งงานกันงานแต่งงานของทั้งคู่จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายและอบอุ่นมีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้นที่มาร่วมงานแมรี่และซูซานต่างก็รู้สึกยินดีกับทั้งคู่เป็นอย่างมากพวกเธออวยพรให้จอห์นและโซเฟียมีความสุขและครองรักกันไปตราบนานเท่านาน หลังจากแต่งงานจอห์นและโซเฟียก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันที่คฤหาสน์หลังใหญ่ของจอห์นทั้งสองใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุข จอห์นยังคงทำงานหนักเพื่อดูแลบริษัทของเขาต่อไปส่วนโซเฟียก็เปิดร้านขายเสื้อผ้าของตัวเองตามที่เธอฝันไว้ธุรกิจของเธอประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเสื้อผ้าที่เธอออกแบบได้รับความนิยมจากลูกค้ามากมายโซเฟียรู้สึกขอบคุณจอห์นที่เป็นกำลังใจและคอยสนับสนุนเธอมาโดยตลอด จอห์นเองก็รู้สึกภูมิใจในตัวโซเฟียเช่นกันเขาดีใจที่ได้เห็นเธอประสบความสำเร็จในสิ่งที่เธอรัก ทั้งสองต่างก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันในทุกๆเรื่องจอห์นและโซเฟียมีลูกด้วยกัน2 คน คนแรกเป็นลูกชายชื่อว่าปีเตอร์และคนที่สองเป็นลูกสาวชื่อว่าลิลลี่ทั้งสองเป็นเด็กที่น่ารักและฉลาดจอห์นและโซเฟียรักลูกๆของพวกเขามากพวกเขาเลี้ยงดูลูกๆด้วยความรักและความเอาใจใส่ครอบครัวของจอห์นและโซเฟียเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและสมบูรณ์แบบ พวกเขามีความสุขที่ได้อยู่ร่วมกันและต่างก็รักใคร่ปรองดองกันเป็นอย่างดีหลายปีผ่านไปจอห์นและโซเฟียก็ยังคงรักกันเหมือนเดิมทั้งสองต่างก็ดูแลเอาใจใส่กันและกันเป็นอย่างดีพวกเขาผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันมากมายทั้งสุขและทุกข์แต่พวกเขาก็ไม่เคยทิ้งกันไปไหนจอห์นและโซเฟียแก่ตัวลงไปพร้อมๆกัน พวกเขายังคงจูงมือกันเดินเล่นในสวนสาธารณะและนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันทุกเย็น ความรักของทั้งคู่ยังคงเบ่งบานและงดงามอยู่เสมอแม้ว่ากาลเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม จอห์นและโซเฟียใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตทั้งสองต่างก็จากไปอย่างสงบ โดยมีคนที่พวกเขารักอยู่เคียงข้าง จนวินาทีสุดท้าย เรื่องราวความรักของจอห์นและโซเฟียเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย มันแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความรักที่สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้ ความรักของทั้งคู่เป็นความรักที่มั่นคงยั่งยืน และเป็นแบบอย่างให้กับคู่รักหลายๆ คู่เรื่องราวของโซเฟียได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อๆมา ผู้คนต่างก็ชื่นชมในความเข้มแข็งอดทน และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาของเธอโซเฟียได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงหลายๆ คนที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต เรื่องราวของเธอยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของผู้คนไปอีกนานแสนนานหลายปีผ่านไป ร้านเสื้อผ้าของโซเฟียก็ยังคงดำเนินกิจการต่อไปลูกหลานของเธอได้สืบทอดกิจการและทำให้ร้านเสื้อผ้าของเธอกลายเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ผู้คนต่างก็จดจำชื่อของโซเฟียในฐานะผู้หญิงที่เก่งกล้า และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเรื่องราวของเธอยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรุ่นหลังต่อไป หลายปีหลังจากที่โซเฟียและจอห์นเสียชีวิต เรื่องราวความรักของพวกเขาก็ยังคงถูกเล่าขานต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นผู้คนต่างก็จดจำเรื่องราวของพวกเขาในฐานะตำนานความรักที่ยิ่งใหญ่ และเป็นอมตะลูกหลานของโซเฟียและจอห์นได้สืบทอดเจตนารมณ์ของพวกเขาในการดำเนินธุรกิจและช่วยเหลือสังคม พวกเขาได้ก่อตั้งมูลนิธิการกุศล เพื่อช่วยเหลือเด็กกำพร้าและผู้ด้อยโอกาส มูลนิธิแห่งนี้ได้ช่วยเหลือเด็กๆหลายพันคนให้มีชีวิตที่ดีขึ้น พวกเขาได้มอบทุนการศึกษา สร้างบ้านพักอาศัย และมอบโอกาสในการทำงานให้กับเด็กๆเหล่านั้น ลูกหลานของโซเฟียและจอห์นยังคงสานต่อความรัก และความเมตตาที่บรรพบุรุษของพวกเขามีต่อผู้อื่น พวกเขาได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่น และมีความสุข และยังคงช่วยเหลือผู้คนในสังคมต่อไปเรื่องราวของโซเฟียและจอห์นได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย มันแสดงให้เห็นว่าความรักที่แท้จริงนั้น สามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ และมันยังคงอยู่กับเราตลอดไปแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ในเมืองเล็กๆ ที่สุสานแม่ของโซเฟียเคยอาศัยอยู่ได้มีการสร้างอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงโซเฟียและจอห์น อนุสรณ์สถานแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ผู้คนจะมาเยี่ยมชม เพื่อระลึกถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของทั้งสอง และเพื่อเรียนรู้เรื่องราวชีวิตที่สร้างแรงบันดาลใจของพวกเขา อนุสรณ์สถานแห่งนี้ยังเป็นสถานที่จัดกิจกรรมการกุศลต่าง ฮ่าฮ่า เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และได้โอกาสในสังคมชื่อของโซเฟียและจอห์นจะถูกจดจำไปตลอดกาลในฐานะตัวอย่างของความรักความเมตตาและการให้ที่ไม่สิ้นสุดเรื่องราวของพวกเขายังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรุ่นหลังต่อไปและเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักที่แท้จริงนั้น สามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ณร้านเสื้อผ้าเก่าแก่ของโซเฟียที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงร้านเล็ก ฮ่าฮ่า แต่ตอนนี้ได้กลายเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่จำหน่ายเสื้อผ้าแบรนด์ดังมากมาย หลานสาวของโซเฟียชื่อว่าโซเฟียจูเนียร์เป็นผู้บริหารกิจการทั้งหมด เธอเป็นหญิงสาวที่เก่ง และมีความสามารถเธอได้สืบทอดความมุ่งมั่น และตั้งใจในการทำงานมาจากคุณย่าของเธอ โซเฟียจูเนียร์บริหารงานห้างสรรพสินค้าด้วยความซื่อสัตย์และยุติธรรมเธอดูแลพนักงานทุกคนเป็นอย่างดี และให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอันดับหนึ่ง โซเฟียจูเนียร์ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของร้านเสื้อผ้าของคุณย่าของเธอไว้ นั่นคือการออกแบบเสื้อผ้าที่มีคุณภาพดีสวมใส่สบาย และราคาไม่แพง ห้างสรรพสินค้าของโซเฟียจูเนียร์ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก มีลูกค้ามากมาย ทั้งชาวอเมริกัน และชาวต่างชาติ มาอุดหนุนสินค้าของเธอโซเฟียจูเนียร์รู้สึกภูมิใจในตัวคุณย่าของเธอเป็นอย่างมาก เธอสัญญาว่าจะสืบทอดกิจการและทำความฝันของคุณย่าให้เป็นจริงต่อไปเธอต้องการให้ร้านเสื้อผ้าของโซเฟียเป็นร้านเสื้อผ้าที่ดีที่สุด ในโลกวันหนึ่งในขณะที่โซเฟียจูเนียร์กำลังเดินตรวจดูความเรียบร้อยภายในห้างสรรพสินค้าเธอได้ยินเสียงเพลงดังแว่วมาจากมุมหนึ่งของร้าน เธอเดินตามเสียงเพลงนั้นไปและพบกับชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังเล่นกีตาร์อยู่เขามีหน้าตาที่หล่อเหลาและมีเสน่ห์โซเฟีย จูเนียร์ รู้สึกคุ้นหน้าชายหนุ่มคนนี้อย่างบอกไม่ถูกเธอจึงเดินเข้าไปทักทายเขาและถามว่า เขาเป็นใครชายหนุ่มคนนั้นยิ้ม และตอบว่าเขาชื่ออีธานจูเนียร์เป็นลูกชายของอีธาน โซเฟียจูเนียร์รู้สึกตกใจมากที่ได้ยินเช่นนั้น เธอไม่คิดว่าเธอจะได้พบกับลูกชายของอีธานอีกครั้งอีธานจูเนียร์เล่าให้โซเฟียจูเนียร์ฟังว่าเขาเพิ่งเดินทางมาจากต่างประเทศ เพื่อมาตามหาญาติที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวของเขา ซึ่งก็คือแมรี่สมิธอีธานจูเนียร์เติบโตมากับเรื่องราวของโซเฟียและอีธานที่พ่อของเขาเล่าให้ฟัง เขารู้สึกชื่นชมในตัวโซเฟียเป็นอย่างมาก และอยากจะพบเธอสักครั้งโซเฟียจูเนียร์รู้สึกเห็นใจอีธานจูเนียร์เธอ จึงชวนเขาไปทานอาหารเย็นที่บ้านของเธอ และเล่าเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับโซเฟียและจอห์นให้เขาฟังอีธาน จูเนียร์ รู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากที่ได้ฟังเรื่องราวของโซเฟีย เขารู้สึกเสียใจที่พ่อของเขาไม่มีโอกาสได้พบกับโซเฟียอีกครั้งหลังจากทานอาหารเย็นเสร็จโซเฟียจูเนียร์ก็พาอีธานจูเนียร์ไปส่งที่โรงแรม ระหว่างทางทั้งสองได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆ มากมาย พวกเขารู้สึกผูกพันกันอย่างประหลาดราวกับว่าพวกเขาเคยรู้จักกันมาก่อน ในวันต่อมาโซเฟียจูเนียร์ได้พาอีธานจูเนียร์ไปเยี่ยมชมอนุสรณ์สถานของโซเฟียและจอห์นอีธานจูเนียร์รู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เห็นอนุสรณ์สถานแห่งนี้ เขารู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกหลานของบุคคลที่ยิ่งใหญ่ เช่นนี้หลังจากนั้นโซเฟียจูเนียร์และอีธานจูเนียร์ก็ได้ติดต่อกันอยู่เสมอ ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนสนิทกันและต่างก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในทุกๆ เรื่อง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จนในที่สุดทั้งสองก็ตัดสินใจแต่งงานกันงานแต่งงานของโซเฟียจูเนียร์และอีธานจูเนียร์จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายและอบอุ่น มีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้นที่มาร่วมงานลูกหลานของจอห์นและโซเฟียต่างก็รู้สึกยินดีกับทั้งคู่เป็นอย่างมาก พวกเขาอวยพรให้โซเฟียจูเนียร์และอีธานจูเนียร์มีความสุขและครองรักกันไปตราบนานเท่านานหลังจากแต่งงาน โซเฟียจูเนียร์และอีธานจูเนียร์ก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังใหม่ของพวกเขาทั้งสองใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อีธานจูเนียร์ได้รับการสนับสนุนจากโซเฟียจูเนียร์ให้เขาได้ทำตามความฝันในการเป็นนักดนตรี ในขณะที่โซเฟียจูเนียร์ก็ยังคงบริหารกิจการห้างสรรพสินค้าของครอบครัวต่อไปทั้งสองต่างก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันในทุกๆเรื่อง และแล้ววันหนึ่งปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นโซเฟียจูเนียร์ตั้งครรภ์ลูกคนแรกของพวกเขาเป็นเด็กผู้หญิง พวกเขาตั้งชื่อเธอว่าโซเฟีย เพื่อเป็นเกียรติแก่คุณย่าผู้ยิ่งใหญ่ของเธอโซเฟียจูเนียร์และอีธานจูเนียร์รู้สึกมีความสุขมาก ที่ได้เป็นพ่อแม่ พวกเขาสัญญาว่าจะเลี้ยงดูลูกสาวของพวกเขาให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนดีและประสบความสำเร็จเหมือนกับคุณย่าของเธอ หลายปีผ่านไปโซเฟียจูเนียร์และอีธานจูเนียร์ก็ยังคงรักกันเหมือนเดิมทั้งสองต่างก็ดูแลเอาใจใส่ กันและกันเป็นอย่างดี พวกเขายังคงระลึกถึงโซเฟียยอและจอห์นอยู่เสมอ และสืบทอดเจตนารมณ์ของพวกเขาทั้งในการดำเนินธุรกิจ และในการดำเนินชีวิต ครอบครัวของโซเฟียจูเนียร์และอีธานจูเนียร์เป็นครอบครัวที่อบอุ่น และสมบูรณ์แบบพวกเขามีความสุขที่ได้อยู่ร่วมกันและต่างก็รักใคร่ปรองดองกันเป็นอย่างดี เรื่องราวความรักของโซเฟียจูเนียร์และอีธานจูเนียร์เปรียบเสมือนบทส่งท้ายที่สวยงามของตำนานความรักระหว่างโซเฟียและจอห์น มันแสดงให้เห็นว่าความรักที่แท้จริงนั้น สามารถสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น และยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้เสมอ เรื่องราวของพวกเขายังคงเป็นเครื่องเตือนใจว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนความรักที่แท้จริง จะยังคงอยู่ตลอดไปและจะไม่มีวันสูญหายไปตามกาลเวลา